ตอนที่ไปหาหมออาการดีๆมันแน่น แน่นหน้าอกแล้วเราก็หายใจแบบหายใจไม่เต็มอิ่มบอกพยาบาลดูเห็นสีหน้าไม่ดีเห็นสีหน้าซีดผิดปกติผมอาจจะอายุเยอะเขาก็เลยเรียกลุงเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนั้นก็เลยบอกว่ามันหายใจไม่ออกนั่นมันแน่นแน่นหน้าอกเขาก็เลยบอกว่าเรื่องอย่างนึงมันมีก้อนเนื้ออยู่ที่เนี่ยก็เงยคอก็ดูบอก บอกลุงเลยต้องหาหมอดีกว่า สวัสดีครับชื่อคณิสรสร้อยสุวรรณนะครับทำงานอยู่โรงพยาบาลสามพรานแผนกผู้ช่วยเหลือคนไข้คือที่เข้ามารู้จักธนาธรก็เพราะว่าได้ไปตรวจเจอก้อนเนื้อที่ลำคอตอนนั้นก็มีอาการที่แย่หายใจไม่ออกทำให้ระบบการหายใจหรืออะไรที่ผมเป็นอยู่มันแย่ลงตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นธนาธรไม่รู้ว่าคือยาอะไรยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็เลยไปหาหมอตามปกติให้หมอเขาดูหมอที่โรงพยาบาลก็ได้ดูหรือว่าให้เขาดูที่คอเขาก็บอกว่าเป็นไทรอยด์โดยที่ว่าเขายังไม่ได้วินิจฉัยเป็นไม่ได้หมอเฉพาะทางก็ได้ส่งผมไปที่โรงพยาบาลสามพรานวัดลิขิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหาหมอหูตาคอจมูกก็เลยไปตรวจตรงนั้นก็ไปเจอหมอผู้หญิงได้ตรวจเขาได้คำไปเจอก้อนเนื้อเขาก็วินิจฉัยว่าเดี๋ยวต้องเจาะเลือดเจาะที่คอเพื่อจะเอาน้ำในคอไปตรวจอีกทีหนึ่งตรงนั้นก็เลยว่าหมอคิดว่าจะทำอะไรได้ก็ทำเราก็ให้เขาเจาะจากนั้นทางแลบก็ได้เอาผลนัดผลผมประมาณ2อาทิตย์พอ2อาทิตย์เสร็จเราก็ไปฟังผลตรงนั้นเขาบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็งไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้ออะไรแต่ไอ้ก้อนเนื้อที่มันเราเป็นเนี่ยมันหมอบอกว่ามันจะรำคาญเพราะว่ามันเป็นแล้วมันก็เป็นอีกได้ก็เลยว่าตรงเนี้ยเขาก็เลยส่งไปกลัวว่าตรงเนี้ยว่าจะเป็นเนื้อที่ไม่ดีส่งพี่ไปที่โรงพยาบาลนครปฐมพอโรงพยาบาลนครปฐมตรวจเขาได้เอะใจว่ามันก็เป็นก้อนเนื้อแต่เขาก็ให้กลับบ้านแล้วก็นัด6เดือนเพื่อจะดูอาการแต่ถ้ามีอาการอื่นเนี่ยที่ว่าเร็วหรือว่าอะไรให้มาก่อนทิ้งเวลาไป6เดือนพอจากนั้นลูกสาวรู้ก็ได้มาหาป้าเขาคุณลักษณาหรือว่าพี่แอลที่ได้แนะนำธนาธรให้กินตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อว่าตรงนี้ยาสมุนไพรธนาธรจะมาช่วยเราได้สิ่งที่รู้ก็คือว่าเราต้องการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ก็เลยได้ลองดูเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปผ่ามันลองกินดูลองอัดดูว่าธนาธรเนี่ยว่ามันจะมีผลยังไงเรากินไปเนี่ยก็เลยกินไปประมาณได้2ขวดอาการที่เป็นมันก็เบาลงจากการหายใจที่มันแน่นหรือว่ามันหายใจไม่ออกมันก็สบายตัวขึ้นทำให้ร่างกายเราดีขึ้นจากนั้นผมก็ทานไปประมาณ3ขวดกว่าอาการที่มันเป็นก็เริ่มหายคล้ายๆแบบโล่งหายใจโล่งขึ้นพอหลังจากนั้นไปตรวจที่โรงพยาบาลที่หมอนัดไว้6เดือนเมื่อต้นปีวันที่6กุมภาก็ไปหาหมออีกรอบหนึ่งที่ก็ตรวจหมอได้ตรวจแล้วก็ได้บอกว่าคุณไม่มีก้อนเนื้ออีกไม่มีก้อนเนื้อที่มันอยู่ เราก็มันไม่มีได้ยังไงหมอก็ตรวจตรงนั้นก็บอกว่ามีหมอก็เอะใจเขาก็เลยตรวจส่องกล้องให้ดูบอกไม่มีก้อนเนื้อไม่เป็นอะไรเส้นเสียงหรืออะไรปกติก็ทำให้เราก็เอะใจเลยหมอก็เลยพูดมาครับว่าคุณมโนไปแล้วตรงนี้คุณไม่เป็นไรปกตินอกนั้นแล้วเขาไม่ได้นัดอีกต่อไปผมเชื่อว่าตรงนี้สมุนไพรธนทรและบอกเพื่อนๆทุกคนถ้าอยากจะหายหรือว่าอยากจะกินหรือว่าอยากจะใช้สิ่งเหล่านี้ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ